ต่างคนต่างโสด จับตา ป้องณวัฒน์กับนางเอกช่อง 3 คู่นี้เป็นอะไรกัน หลังจากหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ ล่าสุดพระเอกหนุ่มป้องณวัฒน์ได้มาออกรายการศึก 12 ราศีและได้เจอกับนางเอกสาวรุ่นน้องลิน่าลลินา จนทำให้หลายคนต่างจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่ หลังจากที่เห็นว่าป้องดูเหมือนจะเขินจนเสียอาการ และยังมีการสังเกตว่าป้องไปกดไลค์ภาพของลิน่าบ่อยครั้งในโซเชียลมีเดีย เมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้ป้องก็ได้มีการเปิดใจบอกว่าจริงๆในรายการมันก็เป็นการแสดงครับ เราก็เฮฮากันไป ไม่มีอะไร น้องเขายังเด็กมาก จริงๆก็ไม่มีอะไรเป็นพี่น้องกันครับ มันก็เป็นสีสันในรายการ ถ้าคนชอบก็ดีใจ แต่ชีวิตจริงกับการแสดงหรือในรายการมันก็ไม่เหมือนกัน นอกจากนี้ป้องยังได้พูดถึงเรื่องการกดไลค์บ่อยๆ ว่า ที่คนจับตาว่าผมไปกดไลค์น้องบ่อย เอาจริงๆผมก็กดไลค์ให้ทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ไม่ใช่แค่กับน้องเขาคนเดียว ไม่ได้มีอะไรพิเศษแน่นอน แม้จะมีการจับตามองเรื่องนี้ แต่พระเอกหนุ่มก็ได้ยืนยันว่าไม่มีอะไรเกินเลย และขอให้แฟนๆทุกคนสบายใจได้ว่า เขายังคงเป็นแค่พี่น้องกับลีน่าเท่านั้น ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ